สวัสดีชาว RZR กันทุกท่านอยู่ผมนาย RozerRose และวันนี้เรามาอยู่กับโปรเจกต์ใหม่กันเอง นั่นคือ Watchdogs นะผมก็อาบน้ำให้หมานั่นเอง ทุย อ้าว เงิบเลยเปิดมาอัน new game ครับผม ผมก็เล่นมานิดเดียวนิดเดียวจริงๆนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นะครับก็แค่วิ่งวิ่งวิ่งไปแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากเลย loading นานเกิน เอาละเอาละFirst play นะครับ เพิ่งเล่นครั้งแรกเลย ก็ไปดูของพี่เบลเฟอร์มาหน่อยๆ ก็จำไม่ได้ละณเมืองใหญ่ ทุย เสียงเกมหายวะ เปิดมาใน เสียงเกมหายไปไงไม่รู้ เดินชน เฮ้ย
Okay, I'm in the lobby of the Merlaut.
All right, Aiden. Let's do it.
เสียงเกมหายจริงๆนะครับ Let's do it
I'm hacking in.
ทำการแฮ็กครับผม ล็อกอิน เข้าเซิร์ฟเวอร์ ฟึบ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  จอห์นสมิธ สเกลลี่แคมเมล่า โห แฮ็กได้ทุกอย่าง ฟึบแฮ็กเรียบร้อย เข้าระบบ
Look at that. Secrets and lies floating in a cloud of data. I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine.
It's ours. Stay focused. They got a nasty security system.
สมาร์ท โฟน กล้องเริ่มจับแล้วครับ เราเป็นผู้
How much we got?
100 grand in 30 seconds.
น่า สงสัย
God bless the rich and famous.
100,000 ต่อ 30 วิโอ้โหสุดยอดเลย
We are the modern-day magicians,
แล็ปท็อปนั่นนะครับ
siphoning bank accounts out of thin air.
ที่เรา ก็ สมาร์ทโฟนโอ้โห อ๋อ แฮ็กเงินจากทุกๆ แฮ็กเงินจาก โทรศัพท์โน้ตบุ๊กทุกอย่างครับ เข้ามารวมกัน wanted แล้ว
Oh,
รู้สึกว่า จะเกิดปัญหาเขาว่า
I think someone else is hacking in.
ตัวจับสัญญาณได้
Let's take a peek.
Stick to the plan, Damien.
Siphon the accounts and get out. Adventure, my boy. Have faith in your mentor. Something triggered that alarm. Let's find it. Shit. It's scanning the system.
นะครับตรวจหาแล้วครับ
I'm almost there.
ตรวจหาแล้วครับ
I'm shutting down now.
เดี๋ยวจะปิดมันแล้วนะ
Don't you touch a thing.
อย่าแตะแล้วนั้น
What the hell is that?
มันคืออะไรอ่ะ
We need to abort.
เอาละครับ กาดชิบหายแล้วครับ เริ่มสงสัยแล้วครับ
Damien, it's over. I'm disconnected.
จบแล้ว นะครับไอเดนวิ่งแล้วครับไอเดน นี่เรียบร้อยปิดระบบเรียบร้อยแล้วครับ system หาไม่ได้นั่นเอง ฮะ ที่ได้รับข้อความดาวน์โหลดลิงก์เฮ้ยลิงก์อะไรอ่ะ อ๋อชื่อ
Maurice,
Yeah?
มา ริน
you're on. One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job. You're assigned Aiden Pearce. Take him out.
เอเดนเพีย ส
Hit the family if you need to. This guy's hacking days are done.
แล้วก็ ดู หาครอบครัว
Family?
That a problem?
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
ฉันจะไม่ให้นายได้ยินเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับไอ้หำนี่ นะเขาก็แปลมาอย่างนี้ก็มีคนทักเฟซบุ๊กผมรัวๆเลยอย่าปิดนะอย่าพับลงไปนะดูผมก่อน อัน Ubisoft present แล้วโอเค จบแล้วค่อยไปทัก อันนี้ production ของ Ubisoft นะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีตังซื้อแหละผมก็โดดมาเล่นก่อน ก็ถ้าซื้อเนี่ยกินแกบครับ ขนาดแกบยังไม่มีให้กินเลยครับผม ติดเชื่อมต่อระบบเมืองWatch Dog อ่ะอาบน้ำให้หมา ไม่ใช่ละ เชื่อมต่อทุกที่ครับ ดูดีทุกมุม ปึ๊บ login ชึบชึบชึบเข้า system ฮะ ไอเดนมันทำไรอะ ไอ้นี่นี่ว่าไอ้มารีน่ะใช่ปะ
Who gave the order?
ใครสั่งมา
Told you. I don't know.
ฉันบอกนายแล้วฉันไม่รู้ ไม่รู้เหรอฮะ สักทีไหมสักทีไหม
Hit the family?
That a problem?
Nope. I'll scare him good.
ฉันจะไม่ให้นาย
You'll never hear from him again.
ได้ยินเรื่องของมันอีก เห็นไหมล่ะ ไป ไหนมึงมันนี้
What do you think, Maurice?
You scare me.
ไม่ครอบครัวฮะ ครอบครัวกูฮะ
It's a job, man. I didn't know.
มันเป็นงานของฉันนะฉันไม่รู้
Give me a name.
They never gave me a name.
บอกชื่อมา เขาไม่เคยบอกชื่อฉันเลยเย้
I'll tell you a name. Lena. Lena Pierce.
อันหนึ่งแปลไม่ทันผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษเลยมากมาย จะตาย
I didn't know about any kids, all right? That wasn't supposed to happen.
I want you to think very carefully. Think.
คิดนะคิด
Look, man,
ได้ดีๆดูนะ
even if I knew a name, you couldn't get me talking.
ฉัน
These guys,
ช่างแม่ง
I heard stories, man, they're like nothing you ever seen before.
ตาแตกเลือดออก กราฟิกเกมนี้ดี
You gotta walk away from this, man.
ครับ นายควรจะหยุดเรื่อง
Some things you can't walk.
Please!
นี้นะ
Please!
มันมีบางอย่างที่ไม่สามารถ ออกได้เนี่ย ยิงล้อ
Who gave the order?
I spoke to them on the phone and they told me where to find you.
ใครสั่งแกมา
That's all I know, man. That's all I know.
Give me a name.
ถ้าฉันบอกชื่อนาย
I don't know!
ตามหาฉันสิ
A name!
คลิกขวาครับ ผม
Kill me, man. Just fucking kill me.
เล็ง ครับ โอ้
How's your memory now?
เป็นการหลอกโอเค เฮ้ยรอบกัดอะมึงรอบกัดอะขวาดุนทุบ ทุบรอบกัดอะมึงไม่เอาให้มึงตายก็ดีขนาดไหนละ ครับเก็บเรียบร้อยครับ งา โดเล่นกับไอเดนงี้มีตายนะเนี่ย
Maurice won't talk to me,
เยี่ย มพระเอกเราก็ชื่อว่าไอ เดนนะครับผม
but I bet he talked to you.
เก็บ กดซ้ายค้างเป็นการแฮ็ก เฮ้ยอะไรเนี่ย Open เยี่ยมเงินนะ แฮกครับ ฉันไม่สามารถวิ่งได้ฉันไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ อะไรวะ ช่างหัวแม่งไอเดนเพียส อะไรวะ
I need to keep moving.
ฉันต้องไปต่อแล้วไปครับ เปิดประตูไป
Yo, Maurice! Yo, what's shaking, motherfucker?
อ้าว
Where the hell you been?
What? He's talking to me.
ทิ ม
I leave you for 2 minutes.
Give me my bullets.
I tossed him. But you said you'd kill him otherwise.
ฉันโยนมันทิ้งไปแล้ว
I told you to hold on to them, Jordi.
มันเมื่อกี้ไอเดนเขาขอกระสุนนะครับผม
Where you been anyway?
แล้วมันก็บอกว่ามันโยนทิ้งไป
I
แล้ว
had to make a call. And you get what you need from Maurice?
อ้าวโทรหาตำรวจเรียบร้อย มันไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้นเลย
Oh, you're kidding me.
Let's clean this mess up. Stop admiring your work.
Hey,
แปล มั่วแน่แปลมั่ว
that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce. I mean, you failed to spot the nasty intergang drama I'm creating here.
I don't like loose ends. Let's get him out of here.
No, too late.
เย้ปืน
Bottom of the eighth. Chicago's ahead. Game's almost over.
มาใส่ไว้ในมือ
We are out of time.
ปุ้ง
Huh. Nice shot.
ยิงดีนี่
Huh.
จัดฉากครับ
Come on, you're not just a little interested in my phone call.
All right, fine. Tell me about your phone call.
Glad you asked. Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got 40,000 people above us. We need a distraction. I called the cops.
You didn't.
Oh, yeah, true story. So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive, and pow, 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 pow.
Jordi, tell me you're joking.
No, I called them too. Look, we get a messy altercation at the end of the game.
อ้าว มันโทรหา ตำรวจเรียบร้อย
You and I slip away undetected.
เฮ้ย รีบเหรอ
You'll appreciate the plan tomorrow.
Great. Punctual cops. I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here.
Maurice, what do I look like, a chauffeur?
FPS วิ่งที่20ตลอดเลย
He's the shooter. I'm not through with him yet.
Hey.
ปิดปากเรียบร้อยโคตรเท่จริง
Dick.
โอ้โหขวย
Chicago Police!
ถุย
If there's anybody in here, identify yourselves.
ไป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  แอะ เดินไปครับให้มันเดินไป เยี่ยมไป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 
I got another corpse. Another Viceroy.
<laughs> Victimless crime, then.
ไปครับ
Why'd they have to pick the biggest game of the season to pull this shit? Trying to ruin it for everybody?
Squad, we've got two bodies in the basement of May Stadium. Gangbangers.
ไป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 
Copy. We're sending
ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
Secure your position for now.
วิ่ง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 อี ไม่รู้ไม่เห็น วิ่งไปครับวิ่งไปไอเดนวิ่งไป กระโดดโอเค แก่แล้วแก่แล้ว กดแซดครับผมเป็นการ
Looks like it unlocks from the other side.
มองหาแฮก กล้อง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะกล้อง ซูม แฮกตามสายสีขาวไปครับตามตึ๊ดอยู่ทางโน้น ปึ๊บ
Nope. Quiet here.
เฮ้ยนั่นไง เยี่ยมแฮกตรงนี้ เรียบร้อย exit เลยออกมาเปิดประตูให้เรียบร้อย แล้วมันก็จะก้มให้เองครับเกมนี้มันไม่มีระบบให้ก้ม
He's not moving unless I give him a reason.
Electric Park Hold tab to open หมุนเมาส์ครับ โอ้หมุนยากจริงเลย E ครับเยี่ยม OG ฟรี โอเค การ คล้ายๆเหยื่อโอ้โหเกือบโอ้ มึงตาย เยี่ยม ไม่มีใครในนี้ครับผม
Hey you, sir.
เฮ้ย หัวสีแดง
You, come here.
คืออะไรนี่
We're just talking.
แฮก
Look, I got my tickets
แฮก
No, keep your hands where I can see them.
Hey, this is bullshit. Jay didn't do nothing wrong.
Get back now. You're viceroys, aren't you?
ไปไหนอะไปไหนต่อ
Right?
Don't get smart. How did you two afford VIP tickets?
Bet she makes more than you do.
Yeah?
Hey, yo, Didi,
ไม่รู้อะ
calm down, all right? Don't give him nothing they can use.
Something tells me if we run you shit stains through the system, we'll come up with plenty we can use. I need to see ID. Both of you.
Well, I ain't showing shit.
ไปตำรวจไม่เห็นวายโง่
You are in for a hell of a ride, dude.
ว้าว
Bad boy. The police are about to lock this whole place down.
Bad Body
I'm stuck unless we create a major distraction.
17
I want to cut the power, slip past them.
Hello hello hello
To the whole stadium?
hello hello hello
I thought you wanted to keep the vigilante out of the news. Everything's connected to the CTOS with a serious firewall.
เป็น
Right now, I need to get out of the stadium. Can you find me the nearest access point?
In the next room. But you'll need to find someone with security clearance.
Security guard should have access.
อะไรไงแฮก
With all these cops, there's gotta be one around.
ใช้ยากจริงเลย เยี่ยม เข้ากล้อง
Yeah, I am. You got an evacuation plan, right? Of course we do.
แล้วต่อวะ นั่นไง
Good, we need to get moving on it.
เข้ากล้อง
We're not going to evacuate 40,000 people so we can play cowboys and Indians.
เข้ากล้องเดี๋ยวไว้กิน <sighs>
But you got an isolated incident in the basement, we can close the basement.
ไหนว่า
I got no problem with that.
ไหน ฮะ
This whole place is about to fill up with Chicago PD.
ฮะ นี่ไง แฮกหน้าโอเค
That's gonna cause a panic. We need to shut the game down and get people out of here safely.
ได้โค้ดแล้วครับ
Shut it down, I can't make that call.
อ้าวยังอีกยัง
Well, then call somebody who can make that call, please.
เมาส์ มันเคลื่อนช้าแป๊บนึงครับผม
Okay, hang on.
ขอปรับอะไรนิดนึง Option Control เมาส์ ไม่ใช่คนละอย่างเลย ยัง โอเคนี่ เมาส์เคลื่อนสัก80โหโคตรเร็ว เซฟยัง เยี่ยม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 
Yeah, get me Barry.
เมาส์มันจะได้เร็วๆ
Well, tell him to call me ASAP.
มันอืดอะ
It's an emergency.
เมาส์แบบเนี้ย เกมนี้เมาส์อืดนะครับ ไม่ให้แบบ เล่นๆเลย
So just how bad are things down there?
แฮกเข้าไป
We don't know yet.
มันก็รีบไง นั่นไง system โอเค แฮกเรียบร้อย นี่ข้างล่าง เยี่ยม ปิดไฟ ใช่ปะ นั่นไงไฟเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นเลย เกิดอะไรขึ้นเลย
This is PH2. Things are starting to look real ugly from up here. Blackout destroyed a couple arc lights. We may have injured. We've got people filing onto the field.
ไป ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น วิ่ง วิ่งกันไป ปิดประตู ล็อก แฟบเรียบร้อยครับ น่าเงิบ ดึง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 
Where are you, Jordi?
What?
ดึงดึง
Gone. I'm allergic to cops, so's Maurice, but don't worry, I left you a present. Friend of a friend deals in pre-owned cars.
มองทุกอย่างครับเป็นสายสี
Got a real beauty waiting for you in the garage across the street.
ขาวปิด
Take it or leave it, I don't care. Gotta go.
เดินออกมาแบบเนียนๆไง โหเทพไง ไอเดน โห Escape the Stadium Leave the police area โอ้โห งาน โอเคไฟติดแล้วไฟติดแล้ว เลยนะ วิ่ง ไปหารถที่เขาเตรียมมาให้ครับไปครับ ใช่ป่าวะหรือเราไปขโมยวะ กระโดดข้าม ทางนี้สินะอี ได้ขับรถเลยครับ โอเค W S and hold S to hand brake shift look behind you change camera เยี่ยมผมเปลี่ยน แคมเมล่าเยี่ยมเห็นมือไอเดนโคตรชอบเลยครับ โอ้จะชนจะชนจะชน ชนมากเลยมัน ไป ขับ ขับโคตรยาก น่า น่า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  น่า ยี่ผ่านแล้ว ก็เปลี่ยน ดีกว่า เชื่อแล้วว่าการขับรถเกมนี้มันยาก ตำรวจครับ หายแล้วขับหาอะไรของกูเนี่ยโอเค ไปหนี ผมหักศอกเบรกนี่ดิฟโถทำเล่น ไปทางนู้น ไป เอียดเบรก ชิบหายแล้ว เลยอะไรเนี่ยชอบผมชอบมุมเนี้ยเกมมุมนี้ผมชอบมากเลยมันสวยดิเฮ้ยคนหลบไปดิฟมาหลบไง ว้าว ว้าวเฮ้ยกระโปรงเปิดให้มองไม่เห็น ไปขึ้นทางด่วน เข้าทางด่วนดิ ขึ้นพี่ไงไป ขับรถครับ ว้าว เต็มที่นั่นไง หนียากอ่ะ หนียากอ่ะว้าวเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย ครับ ว้าว เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนมุมแล้วไม่ไหวครับนั่นไงเล่นไงเฮ้ยเฮ้ย ไปทางไหนอะเนี่ย ชน ไม่ต้องไปไกลๆยะนี่ชน เกรียน โอ้ ร้อนแล้วครับ เราต้องหนีทางนี้ ขับไปทางนู้นก็นาน ช้าๆได้พาเล่มงาม โอ้ พังแน่รถ หนีตำรวจยากเลยเนี่ย สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้อะ ว้าวเหิน ว้าวโหเกมนี้ขับรถยากจริงนะ ต้องเบรกอยู่ตลอดเวลา นั่นไงพังแน่ พังก็ต้องพังไว้เชื่อปะ The Building Killer เยี่ยมครับฆ่าคนแล้วครับ มองไม่เห็นข้างหน้าเลย ลองค่อยๆไปครับค่อยๆไป คิ้ว หลบไปหลบไปหลบไป Escape the police ครับ สุดๆนะครับ นี่แค่ mission แรกนะเนี่ยไปออกไงวะออกไงออกนี่ อย่านะมึงอย่าระเบิดนะมึงอย่านะ อ้าว หยุดครับหยุดครับ ออกไปครับออกไป รถคันนี้มันของผมแล้ว ไม่ออกใช่ไหมชน ฆ่าแม่ง ทั้งปล้นทั้ง ไป ไม่น่าทำให้แม่งยุ่งยากเลย ก็สนุกดีอ่ะ ขับรถหนีตำรวจเนี่ยสนุกดีครับ ชอบ นี่ไง มันกำลังหาแล้วครับมันกำลังหา ค่อยไปครับเนียนๆครับโอ้รอดไง โอ้ โหกว่าจะรอด
I needed this bad.
รอดไป20กว่า นาที
Finally got the goddamn trigger man. Just need to break through. How? Push Maurice hard. Torture's not gonna work on this guy, so I need to get inside
ทางนู้นครับ มาร์คไว้ก่อนครับ มาร์คแผนที่ครับ
his head.
ไปด้านหลัง ครับ
The guilt is eating him up. I'll give him a couple of days.
โอเค
I bet he'll start reaching out.
เราลองเป็นคนดี M to open the map and press 1 to อ๋อโอเคครับผมรู้ครับผมรู้แล้วครับ โอเคกลับรถข้างหน้าครับ เยี่ยม เดี๋ยวผมไปถึงไออาร์พาร์ตเมนต์แล้วก็หยุดเลยไอ้นี่ก็มาเบียดโอ้ไฟลงไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด มีปืนนะมึงยิงหัวแตกแม่ง เกียนครับต้องเกียนหน่อย ทางนี้ครับ ล่อเลย ล่อให้ยกครับ ไฟแดง ขับ ชิบหายเอาเองครับชิบหายเอง เกือบชนแล้วไหมล่ะมึงเอ้ย ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก ถึงแล้วออกมาเยี่ยม
And I told you to get rid of them. I told you to take these dolls back to the toy store or give them to your niece
ขึ้นแบบคนธรรมดาไม่ได้ไง ขึ้นอย่างนี้
The man that I'm living with playing with dolls. Are you kidding me?
เอ้ย ไม่ทันละ จบ cutscene นี้ผมว่าผมก็ไปแล้วนะครับ ค้างละ20 นาทีว่ะสนุกว่ะ โทรศัพท์จิ้ม
I heard stories, man, that like nothing I'd ever seen before. You gotta walk away from this, man.
Why are you sitting here?
He's coming, right?
นี่แม่ใช่ ไหม
Not like last time.
Jackson, I did invite him.
น่ายั่วสุดๆเลย
It's been so long.
อ่ะ ยัง
Are you sure you called the right number?
เออ skip ได้ไหมเนี่ย skip ยังไงอ๋อ
Honey,
space bar skip
your uncle's a different kind of person. It doesn't mean he doesn't love us.
สงสัยครับเขาสงสัยมีจุดสงสัยอยู่ ฮะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้อ ชกมาก เฮ้อเหนื่อย ใครโทรมาอีกโอ้ คนจะนอน
I trust our info in finding Maurice was correct.
เก็บของแป๊บเยี่ยม
We've gained access to the CTOS backdoor while the police were being distracted by you.
เอาไว้ คราฟของ
Since we both win in this, we'll share what we have. That backdoor allows you some access to the CTOS network. I'm still working on something bigger. Give me time.
ฮะ นี่ อ่ะ Open Skill Tree โอเค อะไรวะนี่มีบังคับด้วยเหรอเนี่ย เยี่ยมแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเนี่ยแหละผมชอบ Blocker Skill combat hacking driving ครับผมโหแน่นอน หน้าตาอย่างเราเนี่ยต้อง driving <laughs> คา item ไม่ต้องหรอกไม่จำเป็น โฟกัสครับ เราต้องยิงคนแน่นอน ลดแรงถีบเยี่ยม เดี๋ยวเราต้องมายิงคนครับ ดองไหม เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าผมถ้าชอบก็ไลค์นะครับ ถ้าชอบมากๆก็ subscribe นะครับผมอย่าลืมแชร์ท่านให้เพื่อนๆท่านดูด้วยนะครับผม ส่วนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้